ที่เราจะมาบินกันก็จะเป็นตอนวันที่อากาศดีๆแล้วก็เมฆ มีบ้างบินได้ทุกฤดูบิน ตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวท้องฟ้าจะโปร่งเมฆไม่มีแล้วก็ลมก็จะเปลี่ยนทิศทางจากทางใต้ไปทางเหนือนะครับ อันนี้ก็เป็น Thai Flying Club ก็คือ สโมสร การบินพลเรือนแห่งประเทศไทยที่อยู่ที่บางพระก็เป็น ที่ที่เอาเครื่องบินมาจอดแล้วก็มาใช้เป็นสถานที่ที่ใช้บินขึ้นแล้วก็บินลงแล้วก็บินไป ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
ปกติอาจารย์มา บินบ่อยไหมฮะ
เออสมัยก่อนนะเอาตอนหนุ่มๆนะตอนนั้นก็สี่สิบกว่าห้าสิบบินทุกสัปดาห์ ปัจจุบันนี้ก็ ลดลงนะครับเพราะว่าพรรคพวกอ่ะมันก็แยกย้ายกันไปก็เหลือสมาชิกที่บินกันประจำมาไม่กี่คนนะครับ
อันนี้เสียงอะไรครับอันนี้เสียงอะไร
อันนี้ก็เป็นเสียงเครื่องบินกำลังลงนะครับนั่นเรามองไปทางนู้นนะครับเครื่องบินนี่บินจาก ทางใต้ลงมาทางเหนือนะมันเปลี่ยนทิศทางแล้วเป็นทางลมแล้ว
ตอนนี้กำลังไปไหนครับอาจารย์
ตอนนี้เรา มาที่แฮงก้านะครับก็ของ Thai Flying Club เครื่องบินก็จอดรออยู่ ท่าน
บินต่อลำนี้เลยเหรอครับ
บินต่อเลย เวลาจะเข้าเครื่องบินเนี่ยต้อง อย่าไปเข้าทางหัวนะเพราะใบพัดมันหมุนอยู่ เวลาเราจะเข้าต้องเข้าที่ที่สองข้างของปลายปีก นะ เอ่อ หรือไม่ก็เข้าด้านหลังแต่อย่าเข้าด้านหน้านะครับ อันนี้ใบพัดมันหมุนตลอดเวลาอย่าเข้าใกล้ใบพัดนะเข้าใกล้แล้วคอขาดแขนขาดเลย ยานเก่ามาแล้ว ทุกสุดสัปดาห์หรือว่า อาจจะเดือนละสักครั้งสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่เพราะว่าการมาบินเนี่ยก็คือการเอ่อพักผ่อนชนิดหนึ่งเราขึ้นไปอยู่บนฟ้าเนี่ยพอมองลงมาแล้วมันจะ เอ่อโปร่งโล่งสบาย คือเราไปแล้วอยู่บนฟ้าแล้วมันจะ เหมือนกับอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับเพื่อนที่ขับด้วยกันนะครับแต่นี้ <coughs> การที่อยู่บนอากาศเนี่ยมันจะทำให้เราเอ่อ พักผ่อนสมอง ลืมความเครียดลืมธุระลืมสิ่งที่วิตกกังวลเราก็จะได้พักผ่อน ขณะเดียวกันเราก็ได้มีการออกกำลังกายของมือของเท้าเนี่ยมือต้องทำงานตลอดเวลาทุกทิศทางเท้าก็ต้อง เอ่อเหยียบกระเดื่องมันมีกระเดื่องอยู่สองตัวนะครับแล้วก็มีเบรกอีก กระเดื่องสองตัวเบรกสองตัว <coughs> มืออีกสองมือแล้วก็ มือหนึ่งบินมือหนึ่งก็ไป control พวกเอ่อ instrument ทั้งหลาย
อาจารย์ครับ ปกติบินเครื่องบินเสร็จมาวิ่งอย่างนี้ต่อเหรอครับ
วิ่งอ่ะมันต้องวิ่งทุกวันอยู่แล้วบางทีเราก็เดินเร็วๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดินเร็วๆบางทีเราก็จ็อกกิ้งนะครับเพราะว่า เราต้องการอากาศ อยู่เครื่องบิน เราก็บินแต่ว่าพอลงมาแล้วเราสนามบินจะปิดตอนประมาณ ห้าโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ รันเวย์มันจะว่าง พอรันเวย์ว่างเราก็ใช้รันเวย์เนี้ย ซึ่งไปกลับ ยาวนะรันเวย์นี่ยาวประมาณ ประมาณเกือบกิโลนึงอะ
อืม
วิ่งไปกลับสี่รอบได้สี่กิโล นะครับ
สี่กิโล
สี่กิโล
อาจารย์วิ่งอย่างนี้ทุกอาทิตย์เหรอครับ
อาทิตย์นึงอะห้าหกวันแต่ว่า ถ้ามาที่สนามบินเนี่ยเราก็บินเสร็จแล้วก็เราวิ่ง แล้วก็จ็อกกิ้งแล้วก็ออกกำลังกาย ปั่นจักรยานบ้าง อะไรบ้างเยอะแยะมีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะครับ ตอนนี้แดดกำลังอ่อนๆ ประมาณห้าโมงกว่าหกโมงเนี่ย วิตามินดี มันจะ ได้ผลกับร่างกายร่างกายจะผลิตวิตามินดี
อืม
เราก็ต้องมาตากแดด การตากแดดออกกำลังกายเนี่ย
อ๋อ
จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน
อ๋อ
มีภูมิสุขภาพที่ดีนะ
แล้วแล้วคนที่ทำดึงหน้าเสร็จแล้วออกกำลังกายนี่ควรควรออกกำลังกายใช่ไหมครับ
อ๋อเอ่อ คนที่มาดึงหน้าหรือทำตาแล้วเราให้พักประมาณ สิบสองชั่วโมงนะหลังสิบสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ยก็เดินเดินเร็วๆได้ละ ไม่ต้องไปนอนพัก ไม่ต้องไปย้อน นอนให้น้ำเกลือ สิบสองชั่วโมงนี่ลุกเดินละเดินให้สบายเลยหมายความว่าเดินแบบ แบบออกกำลังกายนะ คือเดินในบ้านเฉยๆเนี่ยมันมันทำได้อยู่แล้ว ทีนี้ principle หรือหลักการของ การไหลเวียนของเลือดเนี่ย ถ้าเราให้คนไข้เขา มีการ ออกกำลังกายเบาๆเช่นเดิน เดินอย่างเงี้ยเดินเร็วๆอย่างเงี้ยหรือว่าวิ่งเหยาะๆเนี่ย ในหลังสิบสองชั่วโมงหลังผ่าตัดเนี่ย จะทำให้ยุบเร็ว
อืมครับ
ครับ ผมไปแล้วนะ